สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะ โอ้ยขนจะลุกแล้ว เกือบละ <laughs> มาปุ๊บขนจะลุกปั๊บเลย สวัสดีกับวันหวยออกนะครับ วันแห่ง เขาเรียกอะไรอะ วันอะไรอะ เขาเรียกวันอะไร ผมจะนึกไม่ออก <laughs> วันแห่งความหวัง วันนี้หวยออก <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะกินมาม่าหรือชาบู <laughs> บ่ายตอนนี้บ่ายโมงนะตอนนี้บ่ายโมงก็เริ่มหิวข้าวเล็กน้อยนะทำไมไม่ทานข้าวมา โอ้โห พี่รถมาปุ๊บผมรีบมาถ่ายให้ก่อนเลยนะครับ เลยไม่ได้ทานข้าวมานะ แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ 7066 7066 บ่าย 3 โมงครึ่งเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ถ้าไม่ถูกก็เลิกปกตินะฮะ เอ้า วันนี้ใครที่เป็นสาวกโตโยต้า สาวก Vios นะครับ มีให้เลือกเลย จะเจนนี้ก็ได้ เจนนี้ปี 2012 ราคา 269,000 บาท 269,000 บาท เจนนี้ โอ้พี่สวยมากนะฮะ นี่รอเลยนะฮะโมได้เต็มที่เพราะผมก็ใช้อยู่ <laughs> ผมใช้อยู่นี่ไปดู ใช้อยู่ นะใครที่เป็น FC ก็จะรู้ว่าผมขับรุ่นนี้อยู่นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้มันก็มาขายแล้ว นะฮะ โอ้โห ขอโม้เต็มที่นะ <laughs> นะฮะ ปื้มได้โม้แบบรุ่นนี้นะ อ่ะ คันนี้ราคา 409,000 บาท 409,000 บาทนะครับ เป็น Toyota Vios 1.5e เกียร์ออโต้ตัว Minor Change นะครับ สีบรอนซ์เงินปี 2018 เลยนะใหม่กว่าของผมอีก เพราะของผม 2017 นะรุ่นนี้ 2018 นะฮะ เป็นรถมือเดียวนะ สวยจัด นะประวัติศูนย์ไม่น้อย นะฮะ รถประวัติดีไม่เคยชนนะครับ บอกเลยว่าสภาพเรียกว่าแทบว่าจะเป็นน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้ นะฮะ อ่ะ สำหรับ มันผมบอกเลยว่า มันสวยแบบ แหวกแนวอ่ะ มันไม่เหมือนใคร มันแต่ว่าเท่าที่ผมดูในท้องถนนนะ เริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากแรกๆไม่มีเลยนะ ปัจจุบันเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ก็แนะนำก่อนเลย ใครมีคันเก่าเช่น ใครมีโฉมนี้หรือ Gen 1 Gen 2 เนี่ยนำมา turn ได้เลยนะครับ ใครมียาริสใครมีซิตี้0708ซิตี้แมงสาบ ZX อะไรก็ว่ากันไปแอคคอร์ดปาวงปาวานอย่างเงี้ยมา turn ได้เลย นะครับ หรือใครมีกระบะแคปกระบะ4ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดา อยากเปลี่ยนเป็นรถเก๋งเกียร์ออโต้ปีใหม่ๆนะวันนี้ผมแนะนำเลยคันนี้เป็นปี 2018 นะครับนำมา turn ได้เลย นะมาที่ร้านได้เลยร้านอยู่แถวไหนร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งเลยถนน นะฮะลำลูกกาซอย9มานะฮะร้านจะอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิตออโต้คาร์นะครับเลยต้องเลยเซียร์รังสิตมานะครับ จะมาไงก็เบอร์ 0852491987 รายละเอียดอยู่ใต้ล่างคลิปอีกทีนะพี่นะสำหรับวันนี้ จบเพียงเท่านี้ฮะไม่ใช่นะครับ มาดูกัน ไฟ สวยมาก นะบอกเลยว่า ใครที่ชอบ นะ ต้องคนที่ชอบจริงๆนะ <laughs> มันแหวกแนวอ่ะมันผมว่ามันสวยของมันนะมันไม่เหมือนใครนี่แหละผมชอบอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะของผมจะเป็นแนวนี้นะฮะ สวยมากนะฮะ เกรดรุ่นตัว E นะฮะเกรดรุ่นตัว E นะฮะ ก็เทียบเป็นโฉมปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับ Vios รุ่นนี้นะ ปัจจุบันก็จะมี เขาเรียกอะไรรุ่น Mid รุ่น High รุ่น Entry นะฮะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Mid นะครับเป็นรุ่นตัวกลาง นะฮะ หรือว่า ของผมนี่ก็เกรดรุ่นตัว J แต่ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ไม่งงไม่งงเนาะ นะครับ ล้อสวยครับนะครับแต่ของผมเป็นล้อกระทะนะผมเลยไปเปลี่ยนเป็นล้อมือสองมานะแต่คันนี้มันได้ล้อมาจากโรงงานเลยนะครับล้อจะเป็นแบบนี้นะครับเกรดรุ่นตัว E นะสวยๆเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับของผมของผมมันจะเป็นดำด้านแต่อันนี้มันจะเป็น สีดำแบบประกายเพชรสวยๆเลยนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ daylight พี่ไปใส่เองนะครับเกรดรุ่นตัว E ยังไม่มี daylight นะครับแต่ถ้าไปใส่ของศูนย์เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเคยไปถามแล้วแพงมาก <laughs> ใส่ของนอกดีกว่า <laughs> ของนอกหลักพันนะครับ แต่ก่อนผมใส่อยู่ 2,800 แต่ปัจจุบันนี้น่าจะเหลือ 1,800 นะครับ daylight มันจะมีตัวนี้อีกนะครับ เผื่อใครที่สนใจนะอยากติดเพิ่มก็ค่อยว่ากันนะพูนซับได้เลยนะฮะแต่ถ้าของศูนย์พี่ต้องมีหลักหมื่น <laughs> จริงๆนะฮะเพราะว่าสายไฟอะไรเขาไม่รู้แพงมาก นะ แต่อย่างว่าก็เป็นของรับประกันจากศูนย์นั่นเอง นะฮะแต่ของผมที่ใช้มาก็ของนอกนะใช้มา 2-3 ปีแล้วไม่จุกจิกไม่เสียด้วยใช้ดี นะแต่อันแรกอะปีกว่ามั้งพังแล้วนะเปลี่ยนใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับสวยๆเลย คือข้างหน้าเขาก็จะกระจังมันจะเป็นอย่างนี้ แคมรี่โฉมปัจจุบันข้างหน้าเขาก็คล้ายๆแบบนี้นะเหมือนกันเลยนะฮะ ใส่จั๊วนะฮะผมบอกเลยถ้าใครได้ขับ Vios นะรุ่นนี้นะผมบอกเลยว่าพี่ติดใจแน่นอนเพราะมันขับสนุกนะกระจกเนี่ยนะ กระจกมองข้างเนี่ยนะมีไฟเลี้ยวด้วยในตัวแล้วก็พับไฟฟ้านะครับติดฟิล์มสักครู่นะฮะ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับเปรียวผ้าเช็ดหน้านะฮะมาต่อกันนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ย โทนดำนะเป็นเบาะผ้าโทนดำแต่ว่า จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมดูข้อมูลก่อนผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร นะ วัสดุตกแต่งแผงประตู เดสบอร์ดสี rose gold นี่เป็นไง ภาษาอังกฤษพอไปได้ไหม เดสบอร์ดอะไรนะ สี rose gold rose gold นะกระจกลื่นสมบูรณ์นะน้องๆป้ายแดง เดี๋ยว นี่ โฟกัสไม่ได้ทีเล่มคู่มือสมุดรับประกันอยู่ครบนะครับอยู่ตรงนี้ แอร์เย็นแรง นะฮะขออนุญาตใส่ไว้เหมือนเดิม นะครับ นี่ วิทยุเครื่องเสียง ประมาณนี้เล่นง่าย USB FM ได้หมด CD นะฮะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบเปลี่ยนเป็นจอ DVD ได้นะครับมี นะฮะหลักพันยันหลักหมื่น เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับนุ่มๆนะ ไอ แม่แรงจะอยู่ใต้นี้นะครับถ้าเป็น Vios นะ ชักเริ่มหิวข้าว <laughs> รีบมาเลยรถมาปุ๊บมารีบมาถ่ายพี่ก่อนเลยนะกระจกข้างนะครับทำงานได้สมบูรณ์ ภายในกว้างนะครับนั่งสบายนะฮะ ประมาณนี้ โอเคนะฮะ เติมน้ำมันเนี่ยเติมได้ถึง E85 เลยพี่บอกเลยว่ารุ่นนี้ จุดๆประหยัดนะครับโคตรละประหยัด <laughs> โมนิดนึง นะแต่ผมมัน ใส่ 95 อย่างเดียว นะชอบความแรงนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับล้อสวยนะฮะ ไฟก็สวยนะครับผมชอบนะทีแรกก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่ดูไปดูมาแล้วมันมีเสน่ห์ของมัน นะครับ เซ็นเซอร์หลังอีก2จุดนะฮะ บอกเลยว่ามันสวยนะถ้าไปดูมันจะมีรุ่นไฟท้ายเบนซ์เหมือนไฟท้ายเบนซ์อ่ะถ้าผมแอบสังเกตดูนะคล้ายๆกันเลย มันจะมีรุ่นหนึ่ง นะ บ่าย 3:30นะใครจะเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ <laughs> เอ๊ะวันนี้เหมือนจะถูกหวยไหมสาธุขอให้ถูกรางวัลที่1นะอยากรวยแล้วพี่ <laughs> นะ นี่ ชอบเจนไหนก็มาเลือกเอานะครับ แต่ผมชอบไฟท้ายเขาจริงๆนะ ไม่เหมือนใคร มันสวยของมัน สวยมาก ครับน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้มาดูเอานะฮะมีคันเก่ามา turn ได้เลยนะครับ กระจกทำงานได้สมบูรณ์แอร์เนี่ยเย็นนะรู้สึกได้ทั่วถึงนะครับ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า มาดูด้านท้ายนะครับสวยมาก มือจะสั่นแล้ว อ่ะไปเร็วๆแล้วกัน นะฮะ ล้อ นะครับอยู่ นะอุปกรณ์ อยู่นะครับโอเคประมาณนี้นะฮะ สะอาดสะอ้านกว้างมาก ขนของได้เยอะ ในระดับหนึ่ง นะครับนอน 2-3 คนก็ได้นะครับ ใครจะมานอนเปรียบเทียบให้ฟังนะฮะ <laughs> ถามเองตอบเอง นะต้องปิดแรงหน่อย นี่ยังไม่แต่งนะ สภาพเดิมๆนี้ก็สวยของมันนะครับ Vios เป็นรถที่ใช้ดีนะครับทุกเจนเลย นะครับยอดนิยม นะฮะ เครื่องยนต์เป็นแบบรุ่นใหม่ นะฮะเป็นแบบ Dual VVTi นะครับ เป็นแบบ CVT 7 Speed นะครับรองรับเติมน้ำมัน E85 ได้ นะ โอ้ยไปเร็วหน่อยเริ่มหิวข้าวแล้ว <laughs> คือแบบ รถมาปุ๊บผมมาถ่ายให้เลยอะนะฮะ มันเป็นจังหวะตอนเที่ยงพอดีเลยไม่ได้กินข้าวเลยรีบมาถ่ายพี่ก่อน นะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะบ่นไปด้วย นะเพราะผมรู้สึกไงผมก็พูดอย่างนั้นอะ <laughs> มันพูดออกมาเองอะพี่นะ จองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้ มีคันเก่าพี่มา turn ได้เลย ถ้าใครได้ลองขับนะผมบอกเลยพี่จะติดใจเพราะมันขับสนุก มีคนบอกว่ามันขับสนุกผมเองก็ หลงนะครับ เพราะมันขับสนุก นี่สะอาดสะอ้านสวยงาม ไม่จุกจิกนะครับไม่จุกจิกเลย นะ ครับทั้งประหยัดแล้วจะ ขับยังไงก็มันก็สนุกเดี๋ยวผมจะไปเล่าข้างในให้ฟังอีกที นะ ไปดูข้างในกัน ทีแรกผมก็งงๆนะด้านหน้ามันแต่ดูไปดูมามันสวยของมันไหม นะแคมรี่ตัวใหม่เขาก็นี่กระจังอย่างนี้เลย นะ โอเค กลับเข้ามาด้านในเนี่ยรู้สึกได้ถึงว่าแอร์เย็น นะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งเลขไมล์อยู่ 39,000 นะครับ 421 นะรถประวัติศูนย์ นะครับแถม ผมเท่าที่ผมสังเกตดูมันยังเหลือประกันอยู่นะครับมีเหลือประกันศูนย์อยู่นะครับเพราะประกันศูนย์เนี่ยมัน3 ปี 50,000 โลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับคันนี้มัน2 ปีเอง นะครับยังไม่ถึง3 ปี นะฮะ แล้วที่สำคัญมันยังไม่ถึง 50,000 โลของผมกำลังจะถึง 50,000 โล <laughs> นี่จะเข้าสู่นะ 49,200 ประมาณนี้น่าจะ300แล้วแหละ นะครับอันนี้ก็จะเกือบ 40,000 ละเหมือนกันเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับคันนี้เข้าศูนย์ ยังฟรีค่าแรงอยู่นะครับเท่าที่ผมดูนะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้น นะกระจก ลื่นถ้าใครจะมาที่ร้านเนี่ย search คำว่าทาวิตออโต้คาร์ได้เลยนะครับ search คำว่าทาวิตออโต้คาร์ได้เลยนะครับ กระจกข้างปรับ พับไฟฟ้านะฮะ นี่ นะครับ แล้วก็ส่วน ตัวนี้จะมีเรื่องของการหน่วงเวลาของ ที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยแต่ของผมมันไม่มีของผมไม่มีนะเป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็ เครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงที่เล่นง่ายนะทำให้ผมนึกถึงเครื่องเสียงเดิมเลยผมไปเปลี่ยนจอ DVD มานะมันเล่นง่ายนะฮะปุ่มสวยงามสะอาดนะเหมือนใหม่เลยนะฮะFM AM FM 1 CD ถ้ามี CD USB สายแจ็คได้มือเริ่มสั่น <laughs> มือเริ่มสั่น <laughs> ไปเร็วหน่อยเดี๋ยวไปลุ้นหวยด้วย นะถ้าถูกขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ขอให้ถูกกันเด้อพี่เด้อ
มากที่สุดเรื่องของการใส่หน้ากากต้องใส่อยู่นะคะไม่ว่าจะไปในที่
เนี่ยฮะ ปรับเบส
ไปที่ไหนก็แล้ว แต่
sound setting นี่เห็นไหม
ออกนอกบ้านปุ๊บ ใส่หน้ากากเลยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆแอลกอฮอล์
back มือเริ่มสั่นจริงด้วย <laughs> นะฮะแล้วก็เซตไว้แล้วก็มากดเอาเนี่ย นะฮะ แอร์ก็ประมาณนี้นะครับ ของผมมันเป็นจอ DVD ไม่ตรงรุ่นอ่ะมันเลยมาบังแอร์หน่อย นะครับเป็นแบบ จำไม่ได้ว่า10 นิ้วหรือเปล่านะแต่ถ้ามันตรงรุ่นมันก็จะอยู่ตรงนี้จอ ก็แอร์ก็เหมือนกันนะครับปรับมือ manual นะครับ เกียร์ตรงนี้มัน ตรงนี้ก็ แสงมันไม่ได้เนาะเดี๋ยวผมปรับให้ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนโครเมียมนะครับเท่าที่สายตาผมเห็นเนี่ยแต่ของผมมันเป็นเมทัลลิกนะครับ แตกต่างกันนะครับอันนี้จะสวยมาก นะครับ ก็ไม่มีอะไรเบรกมือที่ใส่ของ ก็อันนี้ยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยของผมเหมือนกันนี่กระจก นะครับ เหมือนของผมไม่มีกระจกนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ยังหุ้มพลาสติกอยู่นะครับไฟติดนะครับ เจิมให้เรียบร้อยสวยงามหลวงพ่อเจิมสวยมากนะ ขับรถแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วอีกอย่างตรงนี้เนี่ยของผมเป็นสีดำแต่ตรงเนี้ย มันเป็นดำเงาแบบเขาเรียกอะไรไม่รู้นะแต่มันสวยมาก นะครับ มี Airbag ABS ครบนะครับ มี ในเรื่องของระบบนะควบคุมการทรงตัว นะครับ มีระบบควบคุมการทรงตัว ของ VSC นะครับตรงนี้ แล้วก็มีระบบป้องกันการล้อหมุนฟรี TRC นะฮะช่างมันเราก็ขับอย่างเดียว <laughs> แต่ที่ผมบอกเลยว่าเรื่องเกียร์อีกนิดนึงนะครับ รีวิวไม่ถูกแล้ว นะ เริ่มหิว <laughs> พี่ขับสนุกแน่นะครับ คือผมรับประกันได้เลย นะ คือปกติก็คือดีใช่ไหมครับ ปิดไฟก่อน มันแยง อันนี้ก็จะเป็น M ลบนะครับ M บวกนะฮะ บวกลบนะครับ ก็คือ เป็นเหมือนเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะอันนี้จะสนุกมากนะครับ ใครที่ชอบซิ่ง ชอบความเร็ว ชอบ ขับแบบ ใส่เกียร์นะ คือมาเล่นตรงนี้ได้นะฮะ บวกลบมีถึง 7 speed นะ เพราะเป็นเกียร์ CVT 7 speed อย่างนุ่มๆเลยนะฮะ เข้าเกียร์แบบ smooth นะฮะ ลื่น นะฮะ ผมใส่ตั้งแต่วันแรกเล่นทุกวัน ยังกังวลอยู่เกียร์จะพังหรือเปล่าเนี่ย firm เลยครับว่า 50,000 โล ใช้งานได้ปกติทุกวัน นะเพราะผมเนี่ยบวกลบตลอด คือขับดีมันไม่สนุกมันอืดนะ เพราะมันประหยัดมันเป็น eco นะ eco mode อัตโนมัตินะครับ ประหยัดแน่นอนนะ E 20ยัน E 85นะฮะ แต่ผมเติมไม่ ผมชอบความเร็วไง เติมแต่ 95 แต่แนะนำว่าทุกๆหมื่นโลจะต้องเติมE 20หรือไม่ก็ E 85นะครับ เพราะว่าที่ถังมันบอกนะ <laughs> ที่ถังมันบอกว่าต้องเติมบ้าง เดี๋ยวหัวฉีดตันอะไรก็ว่ากันไปนะ ผมก็ไม่รู้แต่ก็ต้องเติม นะครับ ทุกๆหมื่นโล นะ แต่ว่าถ้าพี่ได้ลองขับติดใจแน่นอน นะ Vios รุ่นนี้นะ มีแต่คนเท่าที่ผมไปดูในกลุ่มเนี่ยเขาก็ว่ามันขับสนุก ผมเองก็สนุกนะครับ มันบวกลบตรงนี้แหละ มันสนุก <laughs> แล้วก็ใช้งานดีนะ ไม่จุกจิกทนไม้ทนมือนะ บอกเลย นี่ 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 โอ้ย รู้สึกถึงความแน่น ความใหม่นะครับ <laughs> เนี่ย คันเร่งนี้อย่างนุ่มเลย นุ่มกว่าของผมเยอะ <laughs> เนี่ย น้ำมันก็ประมาณนี้นะครับ เกมก็สวยดีนะครับ แต่ว่า อยากให้เขาออกแบบใหม่นะครับ อยากให้เขาต้องรอเจนใหม่อะเนาะ เจนนี้ก็ โฉมก็คือโฉมปัจจุบันแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ใครมีคันเก่า แนะนำให้เอามา turn มาขยับเป็นรุ่นใหม่ได้นะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นคันใหม่เลยทีเดียวนะ ปีใหม่เลยทีเดียว ปี 2018 นะฮะ เป็นสรุปให้เลยแล้วกัน เป็น Toyota Vios นะครับ 1.5e นะฮะ เกียร์ออโต้ตัว Minor Change สีบรอนซ์เงินปี 2018 นะ เป็นรถมือเดียวนะครับ ประวัติศูนย์ น่าจะมือเดียวนะครับ <laughs> แต่ข้อมูลไม่มีนะ แต่ว่าผมดูเนี่ย อันดับแรกน่าจะเป็นไฟแนนซ์นะครับเพราะว่าบางคนเขาถามเนี่ย พี่แล้วผมเป็นคนที่ถามเป็นมือที่3ใช่ไหม บางทีเนี่ยลำดับแรกอาจจะเป็นไฟแนนซ์นะครับลำดับที่2ก็คือคนซื้อนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นผู้ซื้อจากไฟแนนซ์อีกทีอย่างเงี้ย นะครับ แต่จริงๆมันก็คือรถมือเดียวนั่นเองนะฮะก็รายละเอียดทั้งนี้ทั้งนั้นก็สอบถามกับทางพี่แอนได้นะครับ เดี๋ยวไงผมให้พี่แอนติดต่อกลับนะครับสำหรับใครที่มีรถคันเก่าสามารถ turn ได้นะครับคันนี้ราคาอยู่ 409,000 นะฮะถือว่าแจ่มมากนะครับผ่อนอันนี้คือกรณีเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,993 บาทนะครับ 7,993 บาท ของผมมันผ่อน 7,100 กว่าบาท นะครับคันนี้เป็นเกรดรุ่นที่ สูงขึ้นมาอีกนะครับ ถือว่าโอเคถ้าใครมีดาวนะครับก็จะผ่อนสบายขึ้นนะครับหรือคันเก่ามา turn นะครับตีเป็นเงินดาวไปเลยพี่100,000ก็ผ่อนยิ่งสบายมากขึ้นนะครับอันนี้คือรถปี 2018 นะครับ ตามนี้ครับลองมาดูได้เลย firm เลยว่าพี่ต้องถูกใจ ว่ามันสวยจริง นะครับอันนี้ไม่ได้โม้นะครับเพราะมันใหม่อยู่นะมันใหม่อยู่นะครับโอเคตามนี้นะครับลองแวะเข้ามาดูได้นะร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1นั่นเองนะครับ เปิด 9 โมงถึง 5 โมงเย็นถ้ามาหลังจากนั้นก็ แนะนำให้โทรเช็คโทร firm โทรแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับสำหรับวันนี้โอ้ไปกินข้าวลุ้นหวยต่อพี่ขอให้รวยเด้อสาธุ <laughs> เบอร์ 0852491987 นะครับกิจนะครับสนใจก็โทรได้เลยนะครับหรือโอนจองมาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์หรือจะเปลี่ยนคันก็ได้ถ้าคันไหนไม่ติดจองพี่ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับนี่เห็นไหมเหมือนกัน แต่ผมก็เสริมนิดเสริมหน่อยชอบแต่งรถอะ ตามงบ <laughs> ตอนนี้งบไม่มี <laughs> อีกยาวเลยมีแต่ค่าใช้จ่ายนี่ปั๊มน้ำรั่วละ นะแฟนหน้าบึ้งมาเลยบอกโอ้เรื่องเสียตังค์อีกแล้ว เอารีบซื้อเด้อช่วยอุดหนุนกันหน่อย <laughs> หวยไม่ถูกนี่มาม่าเลยนะวันเนี้ย <laughs> ตามนี้นะครับผมรายละเอียดอยู่ใต้ล่างคลิปไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีอเวนซ่าสวยๆสีขาวเข้ามาใหม่นะครับแต่ถ้ามาที่ร้านอาจจะได้เห็นใครอยากเห็นก็มาดูรถที่ร้านได้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยเด้อ